ผมโค้ชธงครับธงชัย สุขโกกีหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครปฐมยูไนเต็ดครับ
แหมเก๋ากว่าครับสำหรับอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นอันว่าทีมเยือนอย่างนครปฐมยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะชัยนาท ฮอร์นบิล2-1ครับ
ก็พอใจกับผลการแข่งขันนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นฟุตบอลเย่าเยือนเราได้3แต้มรวมถึงได้ away goal 2ประตูพอใจกับผลการแข่งขันมากครับ
So they're very dangerous, can score in every game, but have some weakness. Today we score only one goal, was not enough. So we have to score more next week, Saturday.
ลองยกมาจังหวะนี้แล้วได้ยิงจ่อๆเลยแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนครปฐมครับขึ้นนำไปแล้วครับเอาละครับชัยนาทได้ยิงจ่อๆแล้วก็เรียบร้อยตีเสมอแล้วครับวัชรพลเปิดมาแล้วได้บงจ่อๆแล้วเรียบร้อยขึ้นนำแล้วครับนครปฐม
ตัวผู้เล่นของเขาเนี่ยถ้าจะเทียบกันวันนี้นะครับเราอาจจะด้อยในเรื่องของคุณภาพต่างของเขานะครับแต่เรื่องของเกมการเล่นนะครับจะได้เห็นได้ว่าวันนี้เราครองบอลได้ค่อนข้างเยอะนะครับแม้กระทั่งที่ว่าเราขาดผู้เล่นหลักตัวต่างชาติไปอย่างเช่นเวลลิงตันซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางเนี่ยหายไปนะครับคุณภาพที่เราเล่นก็ตกลงไปน้อยน้อยมากนะครับแต่เราโชคไม่ดีเราไปเสียลูกตั้งเตะทั้ง2ลูกซึ่งปกติเราไม่ได้เสียลูกแบบนี้มานานมากแล้วฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคไม่ดีเลยวันนี้แต่ว่าเกมที่สนุกครับแล้วก็เกมหน้าวัดกันอีกทีครับ
ก่อนเกมเราได้มีการสเกลนะครับดูเกมที่ชัยนาทเล่นมาหลายๆเกมเตรียมที่จะรับมือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมรับในแดนที่1แดนที่2แดนที่3การเล่นเกมรุกในแต่ละแดนเขาเปลี่ยนตัวนาทีเท่าไหร่เขาใช้ผู้เล่นคนไหนลงมาในนาทีที่เท่าไหร่เราเก็บรายละเอียดได้อย่างค่อนข้างครบสมบูรณ์นะครับแต่ต้องชื่นชมทีมชัยนาทต้นเกมมาเขาไล่เพรสซิ่งแดนบนแล้วก็ทำได้ดีเพียงแต่ว่าเราโชคดีที่ไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับแล้วก็ผลก็เป็นตามที่ต้องการครับ
Yeah, in the first leg, we play away in Nakhon Pathom and we win 2-1. So this is what we have to do again, to win there with 2 goals different. And if we do that, we can go to the playoff final.
เป้าหมายส่วนตัวผมเวลารับงานผมไม่เคยที่จะตั้งเป้าต่ำๆเพราะว่าทุกสโมสรที่ผมไปรับงานเนี่ยเป้าหมายเดียวคือต้องเลื่อนชั้นนะครับเราเลื่อนชั้นมาตั้งแต่ T4 T3 แล้วก็มา T2 ด้วยการที่เราใช้ผู้เล่นชุดเดิมผู้เล่นที่ไม่มีชื่อเสียงผู้เล่นที่งบประมาณค่อนข้างน้อยสควอตทีมของเราค่อนข้างเล็กทำให้หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลหรือ ทีมอื่นๆเนี่ยเป็นห่วงว่า ขึ้นมาT2แล้วจะอยู่ยืนระยะได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้คือเป้าหมายนี่คือการประเมินจากทั่วไปแต่ในส่วนตัวผมเชื่อในองค์ความรู้ของผมแล้วก็เชื่อมั่นในตัวน้องๆว่าเราจะสามารถต่อกรสู้กับ ทีมระดับT2ได้ถึงแม้เรามีซูเปอร์สตาร์เราใช้ในเรื่องของทีมเวิร์กสู้ครับก็เป้าหมายของตัวเองก็คิดว่า ต้องเลื่อนชั้นเหมือนกัน
ก็ถ้าชนะนครปฐมนะเราหวังเลยว่าประเภทเราคิดว่าเราขึ้นไทยลีกได้แน่ๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดชนะนครปฐมอย่างจะเรียกว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพระดับเรียกว่าถ้าใน4ทีมเนี่ยผมก็ถือว่านครปฐมเนี่ยดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านนครปฐมได้นะครับทีมไหนเราก็ไม่กลัวแล้วเราคิดว่าเราขึ้นชั้นได้แน่
Of course, but I cannot tell you then Nakhon Pathom no.
คือจริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้ไม่ได้กังวลทีมไหนเป็นพิเศษทุกทีมมีศักยภาพเท่าเทียมกันแม้กระทั่งชัยนาทผมก็ไม่ประมาทนะครับเพราะว่าเรายังเหลือเกมหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะได้โอเวโกทีมแพ้ก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะไปพลิกเอาชนะขอนแก่นได้แต่ณตอนนี้ประเมินแล้วว่าทีมขอนแก่นน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูง ก็ถามว่า กลัวทีมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าก็เท่าๆกันครับ
I don't worry for any team.
ฝากแฟนบอลทุกคนนะครับถ้าเราต้องการอยากเห็นทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกเราต้องเริ่มสร้างตั้งแต่วันนี้ครับสร้างโดยการสนับสนุนนะครับให้กำลังใจนะครับไม่สามารถมาดูที่สนามได้ก็เปิดดูทางทีวีนะครับเพื่อที่จะ เป็นแรงผลักดันให้สโมสรแต่ละสโมสรนะครับ ลงทุนลงแรงเพื่อที่จะทำงานนะครับเพื่อที่จะมี ผลตอบแทนที่น่าพอใจ
ต้องขอขอบคุณเซนนะฮะที่เข้ามาเป็น เรียกว่าเป็นคนที่เข้ามาประสานกับทางสมาคมแล้วก็มีน่าจะมีลิขสิทธิ์ถึง8ปีนะครับก็หวังว่าการเข้ามาของเซนเนี่ยจะเป็นการยกระดับให้กับ ฟุตบอลอาชีพของไทยนะครับเราก็มีโอกาสที่จะ เรียกว่า ไประดับทัพชั้นนำของเอเชียหรือแม้กระทั่งไปฟุตบอลโลกได้ครับ
ZENSE Football.